อืม งามอย่างไทยมาก อืมเรือนไทยมาก อ่ะหนุ่มประจร อ่ะวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็วันนี้ต้องบอกว่าอบอุ่นมากมีแฟนๆมาเต็มเลย แล้วก็เราเป็นคนที่ชอบทานอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของงานยิ่งใหญ่นะของรสดีซุปก้อนฮอตพอตรสซุปหม่าล่านะครับผมคือจะบอกว่าบรรยากาศนะครับทั้งรสดีทั้งคนเนี่ยฮอตจนแบบฮอตจนอยากจะ ละลายละลายเลยฮะ
ถ้าถามถึง skill ในการทำอาหารต้าห์อู๋ให้ตัวเองกี่คะแนน
อุ้ยผมว่าผมพัฒนาเยอะมากเลยนะ จากแบบทำจนตัวเองเข้าโรงพยาบาลจนทำเป็นแล้วอะ
หมายถึงคือทำแล้วกินไม่ได้เหรอ
ผมเคยเข้าโรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำ
อ่ะ
อันนั้นคือทำเล่นแต่ว่าผมว่าตอนนี้ผมทำได้ทำอร่อยด้วย ถ้าใครติดตามผมจะเคยเห็นผมทำอาหารแบบจริงๆจังค่อนข้างบ่อย
แล้วอย่างตอนนั้นที่ไปเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าทำเมนู
ทำเล่นครับเป็นรายการแล้วเราก็คิดว่าเราอยากทำให้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญมันไปล้างกุ้งที่ดันไม่สะอาดมากแล้วมาสับผักต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบว่าท้องเสียนิดหน่อยครับ
แล้วเมนูที่อร่อยที่สุดที่เราทำณตอนนี้
ที่จะต้องขาย
ตอนนี้เหรอครับผมว่าน่าจะเป็นข้าวผัดหม่าล่าครับ คือมันเป็นการผสมผสานจากการทำปกติผมชอบทำแกงจืดนะฮะแต่ตอนนี้นะผมสามารถเอารสดีเนี่ยเข้าไปใส่ เอาน้ำเนี่ยตักผัดกับข้าว
เออ
พระเจ้าเธอพูดตรงอร่อย
อันนี้มีคนชิมหรือว่าเราชมเองว่ามันต้องอร่อย
จริงๆแล้วมีคนทำให้ชิมครับ
อ้าว
อุ้ยใครทำอ่ะ
อันเชฟครับ
เทส
จบเลย
แสดงว่าเราเข้าครัวบ่อย
เข้าครัวบ่อยถ้ามีเวลานะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ฟิตมากๆเลยครับก็จะแบบว่าตื่นเช้ามาทำกับข้าว ตื่นมาหุงข้าวหุงข้าวเสร็จไปเดิน เดินเสร็จปุ๊บพอข้าวจะสุกแล้วก็มาทำอาหารแล้วก็กินก่อนออกมาทำงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวครับ
จริงๆแบบนี้ช่วยได้เยอะไหมเพราะเราบอกว่าไม่มีเวลานะแต่ถ้าเราอยากกินทีก็ฉีกซองแล้วเออ
ผมว่ามันช่วยได้เยอะ อันนี้คืออย่างผมเองอ่ะเราเป็นคนทำอาหารใช่ไหมครับ ในการจะเตรียมอะไรสักอย่างหนึ่งเครื่องมันเยอะมาก โดยเฉพาะหม่าล่าเนี่ยหม่าล่าเนี่ยมันเป็นอาหารของที่เป็นอาหารของจีนเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสูตรของเสฉวนด้วย ถ้าเราทำอ่ะเราเตรียมอะไรบางอย่างก็ไม่เหมือนหรอก แต่ว่าทางรสดีอ่ะคือเตรียมเอาไว้ให้แล้วคือใส่ไป2ก้อนในหม้อ1หม้อนะคืออร่อย แบบเขาเรียกว่าอร่อยฟินเหมือนกินที่ร้าน
แสดงว่าก้อนเดียวเอาอยู่
ใส่ไป2เลยครับ
อ่า
นี่เป็นสูตรของทางนี้ฮะ ใช่ไหมฮะ ใช่
<laughs> ทีมงานยิ้มแล้ว อ่ะฝากถึงแฟนๆ ก้อนเดียวเอาอยู่หรือสองก้อนก็
เอาอยู่
อุ้ย2ก้อนเลยครับ2ก้อนนี่คือแบบว่าได้1หม้อใหญ่ๆเลยนะครับก็กินด้วยกันได้หลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้กินอร่อยฟินกินที่ร้านกินกับคนที่ครอบครัวกินกับเพื่อนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เห็นเล่นเกมกับแฟนๆบ้างเป็นไงบ้าง
ครับก็สนุกครับเราแฟนไม่ได้ตอบกับพวกเราเลยเพราะว่าผมมาชิงตอบไปก่อนแล้ว แต่ผมเชื่อว่าแฟนเขาน่าจะตอบตรงใจตรงผมได้นะคือถ้าเขาตอบของเขาอ่ะ
อันนี้
เขาก็น่าจะตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่าเกมแบบนี้คือเราเล่นกันบ่อยผมว่าเขาน่าจะพอเดาออก
อ่ะเขารู้ทางเราแล้วเหรอ
ผมว่ารู้นะทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเลยนะแฟนคลับในชีวิตผมตอนนี้
เออมันทำให้เราครั้งหน้าเราต้องเปลี่ยนไหมว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้รู้ทาง
ผมเริ่มแล้ว
อ่ะ
ผมเริ่มชอบอย่างอื่นแล้ว
เปลี่ยนเมนู
เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วภูเขาทะเลผมจะเริ่มตอบเป็นอย่างอื่นแล้วถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ได้เหรอ
เปลี่ยน way เล่นเกมเขาเริ่มรู้ทันพวกเราแล้วฮะ
อ๋อ อ๋อกลัวมีมันซ้ำเหรอแสดงว่าปีหน้าเจอใหม่แน่นอน
ใช่ มีมเหรอฮะ
เออมีใหม่
ผมก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาได้ไงเหมือนกันครับอันนี้ต้องชื่นชมแฟนคลับมากกว่า
ๆเออจริงๆเขินไหมเวลาเราเล่นอะไรไปแล้วเขาชอบเอาจับไปเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ฝนตกเหรอฮะหรือว่า
ไม่เป็นไรซับหน้าได้ซับหน้าได้กันเองเราเป็นกันเองเพราะว่ากินหม่าล่ามาแล้วมันร้อน
ขอบ อุ๊ย ขอบคุณครับ
มันฮอต
ใช่วันนี้ค่อนข้างเข้าธีมอันนี้จริงๆไม่ใช่เหงื่อแต่เป็นเอฟเฟกต์ครับที่เตรียมเอาไว้ ปล่อยหยดเป็นเวลา
ลูกค้ารักเราเนี่ยหม่าล่าตลอดโอเวอร์
เออ
เออ เป็นไงบ้างเวลาพอมันเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ยเราชอบหน้าเรามาตอนที่เขาแคปไปเป็นมีม
<laughs> คือจริงๆผมว่ามันตลกแล้วมันก็น่ารักดีผมก็เขินๆเลยผมรู้สึกว่าถ้ามันผ่านหน้าไทม์ไลน์ใครแล้วทำให้เป็นแบบเป็นความสุขของเขาในวันวันหนึ่งอะผมรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะถ้าเราไปเป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่อย่างบางมุมมันก็อาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่ชอบก็ได้มีมะ
ไม่มีผมชิลผมเป็นคนตลกอยู่แล้วเขาคืออันนี้มีคนสอนมาว่าแบบ คนตลกมักได้แฟนหน้าตาดี
นี
อ่า
ผมเล่ยออกแนวไป way ตลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอาเหรอแล้วมันได้ผลมะ
อันนี้ป๊าสอนมาครับ
เออมันได้ผลมาพอตลกเรื่อยๆมาตั้งแต่ฟ้าสอนมาเนี่ย
ผมรู้สึกว่า มีความสุขแล้วกันคนรอบข้างมีความสุข
เอ้าทำไมตัดจบกันที่เดียวลูก
เดี๋ยวขอต้องในอนาคตต้องดูว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อ่า เออจริงๆมีมของเราก็เห็นในแอปพลิเคชันหนึ่งเออมันมีเห็นรูปเราแบบเป็นเหมือนพระอะไร
มันพระเหรอครับ
เออใส่กรงใส่กรอบเขารูปเราเออมันมีเรียเออเห็นไหม
อ๋อเลี่ยมทอง มีครับมีหลายอันเลยครับเอาไปตัดหน้าไปเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับทั้งที่แบบว่าหน้าเราแต่งเมคอัพเต็มขนาดนั้นแล้วก็แบบว่าเอาเราไปเลี่ยมทองเลี่ยมกรอบเลยผมรู้สึกว่าถ้ามันทำให้เขาแบบมีความสุขกายสบายใจก็ยินดีด้วยครับ
เออ อยากรู้ว่าคุณสมบัติในการใส่แล้วมันจะได้อะไร
ผมก็ไม่รู้นะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่มีดวงไม่มีโชคสักเท่าไหร่คือถ้าใส่เข้าไปเนี่ย
เออ
แป๊บนึงพี่อู๋แป๊บนึงไปกินหม่าล่าก่อนพัดลมมันเข้ามา
ขอโทษครับ
เออ
ไปนิมนต์ต่อหลวงพ่อ
อา คือผมก็ไม่รู้ว่าแขวนผมไว้ทำไมแต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของ
เหรียญเราอ่ะ
ความพยายามมั้งครับ
อ่า
อย่างน้อยวันนี้คุณสอบไม่ได้
อืม
หน้าผมจะเตือนคุณว่าถ้าคุณมั่วเนี่ยคุณสอบไม่ได้แน่นอน
อ่
อ่า
อา
า
พุทธคุณของเรามีอะไรบ้างรุ่นเราเนี่ย
ดวงไม่มีครับ พึ่งวินาทีนี้เอาแล้วกัน
อ่
อ๋อพุทธคุณ
ใช่
า
เรา
พุทธคุณผมเองครับ
คิดว่าจะเปิดเช่ามามีรุ่นเงินรุ่น silver รุ่น gold มีไหม
อันนี้เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตจะทำออกมาขายเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มีน้ำหอมครับ
นี
เมซงราวที่กำลังจะเปิดตัวแล้ว
่ อืม
ที่ต้องบอกเปิดตัวแล้วกำลังจะปล่อยให้ทุกคนได้ซื้อกันภายในเร็วๆนี้ครับ
อ๋อ อะไรแล้วสรรพคุณน้ำหอมยังไงฉีดปุ๊บ
มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มันจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเขามันคือเมซงราวนะคือบ้านของเรามันคือเวลาที่มาได้มา
ได้แน่
spend ด้วยกันมันคือกลิ่นที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละ กลิ่นของ Hour and Minute นะครับก็เป็นที่ผมทำกับน้องออฟโรด
อ่าทำคู่กัน
ใช่ครับเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราได้อยู่ด้วยกันเลย
อะไรมันถึงทำให้เราถึงโปรเจกต์นี้ น้ำหอมขึ้นมา
มันเหมือนกับจริงๆแล้วผมก็คุยกับน้องแหละว่าเอ้ยจริงๆเราอยากทำอะไรสักชิ้นสักอันหนึ่งขึ้นมาเป็นของพวกเราเองสองคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คงไม่ได้มีแค่อย่างเดียวก็ในอนาคตก็จะมีต่อๆไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ขอแบบพัฒนาไปก่อนตอนนี้มันเป็นน้ำหอมแล้วต่อไปก็คงมีอะไรที่มันแบบง่ายๆที่ผมรู้สึกว่าตัวเราเองใช้ในทุกๆวัน ถ้าสมมุติว่าเรามีสิ่งบางอย่างที่เราใช้เองในทุกๆวันได้แล้วเรารู้สึกว่าเราทำกินเองได้แล้วมันดีอ่ะเรา R&D มาอย่างดีอ่ะเราก็อยากจะทำให้ทุกคนได้กินด้วย
เอาจริงๆมันตกลงกันยังไงเพราะว่าต่างคนต่างชอบคนละอย่างหรือว่าชอบเหมือนกัน
ก็ทำสองอย่างเลยครับ
ทำสองกลิ่นเลยเหรอ
ทำสองกลิ่นครับ
คนละกลิ่น
ใช่ครับ Hour กับ Minute ครับ
อ๋อ
อ่าก็คือการตลาดไงก็ต้องซื้อต้องสองขวด
ใช่
โอ้โห
แล้วคุณจะขายทำไม
จะ ขายสองขวดก็จะเราก็จะได้ margin มากขึ้นไงครับ
อ่า
นอกจากขายของหรือเป็นการตลาดคือวางแผนเลยเรียบร้อย
อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นเศรษฐศาสตร์กับการเงินครับแล้วก็ช่วยกันเลย
ราคาจับต้องได้แน่นอน
ผมว่าจับต้องได้
อืม
ตอบแบบมั่นใจจับต้องได้ครับ
เออ
เออไม่ได้ก็ต้องได้อะ
<laughs> จะได้เห็นกันเร็วๆนี้ไหม
อืม
spoil หน่อยได้ไหมเมื่อไหร่
ใกล้ๆแล้วครับใน plan นี้ก็ใกล้ๆแล้วครับผมภายในปีนี้ก็จะได้เห็นกันแน่นอนอะไรเงี้ยปีหน้าได้มีน้ำหอมเราเป็นของตัวเองแน่นอน
อ่ะ เรื่องแฟนมีตที่เราไปเป็นทีมงานให้เขา
<laughs>
มันได้ค่าตัวเยอะไหมจากการเป็นทีมงานครั้งเนี้ย
ค่าตัวไม่ได้หรอกผมว่ามันเอาพูดจริงๆนะมันคือเราในงาน fan meet อะมันไม่สามารถได้แบบบินไปได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราอยู่ว่างๆเราจะนอนอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบบต่างคนต่างคนก็อยากต่างไปเจอไปดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีส่วนในส่วนที่เราสามารถช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับในวันที่เราไม่ทำงานเราก็คือคนคนหนึ่งอะเป็นหนึ่งในครอบครัวของทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปช่วยดูตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรช่วยได้ก็ช่วยไม่เหนือบ่ากว่าแรง
อ่ะพอแขวนป้าย staff แล้วเราต้องทำอะไรบ้างหน้าที่เรา
ก็จริงๆก็มีอันที่ออกไปเห็นข้างบนแหละแต่ว่าข้างหลังก็มีแบบไปช่วยคัดของเอาของกลับไปที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างที่เพราะว่ามันก็จะต้องมี benefit ระหว่างนั้นก็จะหลายชั่วโมงแล้วก็เคลียร์ของกลับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้แบบกลับไปจะไม่วุ่นวายเคลียร์ของเสร็จก็ไปแกะของแล้วก็แพ็คใส่กระเป๋า
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมหรือว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
จริงๆอ่ะมันอันนี้เป็นครั้งแรกที่แยกกันทำเพราะปกติเราจะทำงานคู่กันตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ต่างคนต่างว่างไงครับก็เลยผลัดกันทำสลับกัน
แล้วเป็นไงบ้างพอเราเห็นหลังเวทีและเห็นน้องเขาอยู่หน้าเวทีเรามองจากข้างหลังเวทีรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อุ๊ยดีใจครับเพราะว่าเราได้ขโมยของน้องอย่างเดียวเลย
อ๋อชอบตรงนี้เป็นมิกอ๋อไม่ใช่
เราเล่นครับก็ดีใจครับเพราะว่า ผมต้องบอกว่าการไป fan meet ในรอบปีนี้ค่อนข้าง มันค่อนข้าง fulfill
อืม
คือแบบพูดแล้วยังรู้สึกดีใจเลยเพราะว่า มันเหมือนจากปีที่แล้วที่เราไปเมืองไปมาเก๊าไปฮ่องกงมันบัตรมันยังไม่ได้เต็มขนาดนั้นเราไปเวียดนามมันยังก็มีแฟนคลับที่ support เราแต่ว่าในณปีนี้คือทุกมันประกาศโซเอาด้วยบวกกับ มีแฟนๆที่แบบเราไม่เคยเจอด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นแฟนจากประเทศจีนมาด้วยอย่างเงี้ยแฟนจากต่างประเทศ แม้แต่กระทั่งแฟนๆจากกัมพูชาอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเราโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะมีคนมารักมา support เรามากขึ้นอีกแล้วนะมันเลยทำให้เราแบบมีแรงในการที่จะไปทำงานอื่นๆต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างนี้พอไปดูแล้วพอมาถึงเราเดี่ยวแล้วเรา เตรียมตัวยังไงบ้างถ้าถึงคิวเรา
เดี่ยวใช่ไหมครับก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยครับผมเตรียมแบบไปเจอแฟนคลับอย่างเดียวเลยแบบอยากจะ
เออ
spend time กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดอยากรู้ว่าเฮ้ยเขาเห็นเราอะ ในมุมมองของเขาอะเขาเห็นเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเองเราคลุกคลีกับโซเชียลเราคลุกคลีกับแฟนคลับไทยเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างสอดส่องชีวิตแฟนคลับไทยแต่ว่าแฟนคลับจีนเราสอดส่องชีวิตเขาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินกับโซเชียลเขาแต่ผมขอเวลาอีกไม่นานแน่นอนผมจะแบบว่า ช่ำชอง
อ่า
แน่นอนครับ
แต่ต้าห์อู๋เห็นที่น้องโพสใช่ไหมเรื่องที่แฟนคลับนิดนึงตรงสนามบินเป็นยังไงบ้างเราได้คุยกับน้องแล้วยังไงบ้าง
ครับ อุ๊ยจริงๆจริงๆอยู่หลังจากนั้นน่ะอยู่ในเหตุการณ์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือหลังจากนั้นด้วยนะครับแม้แต่กระทั่งตอนพี่กาดยังไม่รู้คือเราไม่ได้ออกมาปกป้องพูดในอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันเนาะจากคนที่ทำงานน่ะครับเขาเองก็ไม่เคยเจอเราเราเองก็ไม่เคยเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจุดประสงค์อะคือการทำงานนั่นแหละครับจุดประสงค์น้องเองน้องก็เป็นคนไม่รู้ด้วยน้องก็ แล้วต่างคนต่างแบบพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วต่างคนก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่กาดอะเขาก็มาหลังจากนั้นเขาก็ดูแลเราอย่างดีแล้วก็เห็นว่ามีออกมาขอโทษด้วยสุดท้ายแล้วมันคือการทำงานด้วยกันอะแล้วผมว่าผมพูดตรงๆแบบไม่ได้มีฟิลเตอร์หรือไม่ได้อยากปกป้องหรืออะไรเลยผมว่าเขาไม่มีเจตนาจริงๆเพราะว่าเขาเองก็ผมไม่ได้ตั้งใจอะมันคือช่วงแบบเอออะ
อืม ชุลมุนแบบว่าเร่งรีบ
เฮ้ย เฮ้ยจับไปแล้วเฮ้ยยังไงเอ้ย
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่
มันก็แค่แป๊บเดียวในช่วงเวลาแค่ช่วงเสี้ยววินาที
ใช่ ครับ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าพูดในมุมจริงถ้าเขาจะฉวยโอกาสผมว่าเขามีเวลาให้ฉวยโอกาสกว่านี้เยอะ
เขาก็อยู่ตัวติดกับเราเขาต้องดูแลเรา
ใช่ ครับผมแบบไม่ต้องห่วงแน่นอนถ้าเขาแบบถ้ามีคนมาฉวยโอกาสผมไม่น่าปล่อยไว้อยู่แล้ว
อ่ะซีรีส์สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง teaser หลายคนแบบว่าพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ลุ้นเออ
on air
นี่
ยังไงทำไมอ๋อปืนอ๋อเป็นบอดี้การ์ดอ๋อนี่ไงซ้อมแล้วได้เล่นในละครแล้ว
เขาเป็นบอดี้การ์ด
ใช่ครับไม่น่าเชื่อ
อ่าไม่โอ้ไม่น่าเชื่อด้วย
ครับ
เอาปืนนั่นปืนเหรอนี่
เหน็ บไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ปืนโอเค
โอเค
ก็คือเป็นซีรีส์ที่ได้คอนเซ็ปต์มาแล้วนะครับก็เป็นเกี่ยวกับบอดี้การ์ดกับคุณหนูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวส่วนเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนตอนนี้อยู่ระหว่างพัฒนาครับพวกเราเองก็กำลัง work กับตัว character ด้วยตัวบทซีรีส์เองก็กำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยแต่รอบนี้คือเห็นได้ยินเขากระซิบมาเขาบอกว่าเรื่องใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
นี่ ก็คือจากผู้ชาย100 ปีจะมาเป็นบอดี้การ์ดมันต่างกันเยอะไหม
เป็น น่าจะเป็นผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนะ
อ่า
ด้วย character ด้วยแต่ว่า character เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนคือใน3เรื่องอะไม่ซ้ำกันแน่นอนตัวออฟโรดเองก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วก็เป็นทรงผมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนอีกตัวต้าห์อู๋เองก็อาจจะเปลี่ยนอีกอาจจะกลับไปไว้ผมสั้นก็ได้หรืออาจจะเป็นบอดี้การ์ดผมยาวแบบพี่โป่งก็ได้หินเหล็กไฟ
เอาอะไรอย่างงี้นะคือถ้าเป็นมีถักเปียมั้ยถ้ามันไว้ผม
อันนั้นไม่แน่ครับ
อ๋อมีถักเปียด้วย
เป็น feel แบบว่าสะบัดเปียมาแล้วก็อุ้ย
เอา เออสะบัดไปเอาเปียฟาดหน้าเอานะ
อันนั้นมันดูบู๊ไปนะครับ
digital footprint นะ พูดแล้วนะ
ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาแล้วกันครับ
อ๋
เออ
แต่ว่าถ้าสมมติมันไว้ยาวเราก็มีโอกาสแบบว่าเอ้ยเผื่อแชมพู
อ อ๋อเข้า
เออ
อ๋อ
เข้าดีกว่าเพราะผมเริ่มขาดแล้วฮะ
เออเพราะผมเริ่มยาวแล้วเริ่ม
สุดท้ายแล้วมีอะไรขายงานเพิ่มไหมพูดว่าหมดแล้ว
ก็ฝากด้วยนะครับผมก็เดือนหน้านะครับทุกคนซิงเกิลผมจะออกแล้วในที่สุดต้าห์อู๋จะได้กลับมาเป็นนักร้องแล้วนะฮะ
10 นาทีไม่ซ้ำกันสักเรื่องเลย
ใช่ครับฝากด้วยนะครับเดือนหน้าซิงเกิลผมจะออกแล้วนะครับทุกคนผมฝากพี่ๆช่วยเต้นให้ผมด้วยนะครับไม่เอางี้พี่ๆไม่ต้องช่วยอะไรก็ได้ช่วยเต้นฮะนะ เกือบเต้นไปแล้วด้วยเมื่อกี้
มันเป็นแนวแบบออกมาเต้นเลยเพลงนี้
ออก
มันเลยไม่ใช่
ไม่ใช่คนละเพลงคนละคนคนละคน
ไม่ใช่อย่าล้อ
คนละคน
ไม่แบบเป็นเพลงแนวแบบเต้นเลย dance เลย
ใช่ครับก็ เอาเป็นว่าสะใจทุกคนแน่นอน มันเกือบจะหลุด spoil หลายๆรอบแล้ว
เกี่ยวอะไรกับ
แล้วก็วันที่ 28 พฤศจิกายนครับ
อืม
404 สุขีนิรันดร์ดันลันต้าอู่แบบเสียฟอร์มทุกอย่างเพื่อเรื่องนี้
อืม
มันสะใจคุณแน่นอน ครับความหล่อความเท่ที่สะสมมา ผมทิ้งไปเพื่อสิ่งนี้เลยฮะ
นี
ที่ผ่านมาคือขายเท่มาโดยตลอด
่
ผมก็พยายามขายเท่มาตลอดครับมันดันกลับมาล่องตัวเองเสมอ
โอเคขอบคุณครับซับหน้าก่อนจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่นะครับ